สบายดีพี่น้อง มามื้อนี้ซอยจุ๊มื้อนี้พี่น้อง เนื้อสดๆ นี่เครื่องในเนาะยังบ่ทันล้าง ห่อข้าวครับห่อข้าว ห่อข้าวได้เนื้อมามื้อนี้ เนื้อสดๆ 100,000มื้อนี้ 100,000 หรือว่า 100,000หรือว่า400เนาะ นี่ก็ผักกินกับพี่น้อง มีผักชี ต้นหอม ผักชีใบเลื่อย ผักสะระแหน่พี่น้อง แตง อันนี้ก็ดีสดพี่น้อง ดีสดๆเลย บี ทางนี้เพิ่นเอิ้นดีเนาะ สด กำลังหั่นเนาะสิซอยจุ๊มื้อนี้พี่น้อง นี่ก็อ้อน้ำเพียอยู่ น้ำโพนน้ำเพียพี่น้อง น้ำเพียเนื้อดีๆเอาขี้มาใส่อันนี้ หั่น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 ซอยจุ๊มื้อนี้พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเฮ็ดน้ำจิ้มก่อนบัดนี้ มาแล้วพี่น้องมาเลย เตรียมเครื่องปรุง มีพริก ผงชูรส น้ำปลา โอเค เดี๋ยวไปเอาดีก่อนพี่น้อง เอาดีก่อน อันนี้ดีเก่าพี่น้อง ใส่พริกเลย โอ้สอนเลย เนี่ย
ดมคักดมแน่ถึกปากเจ้าของ
ช้อนพริก มาเผ็ดใส่เผ็ดเลยพี่น้องเอ้ย ผงชูรสใช้ได้ใช้ได้ใส่หน่อยใส่หน่อย นะ ข้าวคั่วพี่น้อง คุณๆลงไป สองช้อนหน่อยพอ โอ้เสียงนกอันนี้บ่ได้ใส่ไมค์เด้อพี่น้อง เสียงนก โอ้ได้นะ เฮ็ดได้หลายแล้วน้ำจิ้มดีสดเด้อพี่น้องเอาลองน้ำปลาไว้ 2 ช้อน น้ำปลาน้ำพี่น้องน้ำปลา ใส่เกลือเข้าไปน้ำพี่น้อง น้ำปลาร้ายมันใส บุคุณไปได้พี่น้องข้าวคั่วยึกบวงยึกสอนนะ มันไข่ ดีตัวนี้ใส่เป็นจังหวะพี่น้อง ไหลมากเลยตัวนี้ใส่มัน ดีแท้ๆใส่ยักสอนหนึ่ง นิดนึง คมๆลำๆอ๋อ ที่เหลือใส่นี่เลยพี่น้อง ลองไว้ลองใส่น้ำปลาแล้วไปใส่ตู้เย็นเลยพี่น้อง กินเถิงพี่น้องเอาน้ำปลาใส่ยังน้อย สุดยอด ใส่กี่ ซื่อๆครับ พริกนี่3ช้อนเลยเด้อ พอ พี่น้อง โอ้หอมอยู่ทางนี้ โอ้ใส่คักเลย
ว่าของคนที่
ข้าวคั่วคือบ่ไข่ นี่พี่น้องน้ำจิ้มแล้วเด้อ คุณแบบจังได๋บ่รู้นะ กินนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้
มันจะมาทีว่า
กินอยู่4คนมื้อนี้พี่น้อง4คน4คน เนื้อโลหนึ่ง โลหนึ่ง260 ต้มปากต้มดีดมันปากน้ำงัวนะพี่น้อง ซื้อมาแต่เฮิงแล้วตัวนี้ว่าสิออมก็ได้ซื้อเนื้อมาก้อยมาซอยจุก็ได้เอาต้มด้วยเนาะ คิดไว้ ผักกินกับ มีผักชีดาวนำ ถ่ายไปเบิ่งตอนกินจักเล็กจักน้อยพี่น้อง มามามาพี่น้องบาดนี้ ต้ม กินนำกันบาดนี้พี่น้อง น้ำจิ้มอีกถ้วยหนึ่งพี่น้อง นี่อีกถ้วยหนึ่ง นะ ผักยังบ่ทันมาพี่น้องเดี๋ยวผักมานำหลัง กินกินกินก่อน
นะ
สองคนกินก่อน
แม่ ภูเขา
นี่ผักกินกับอยู่ลุง
ภูเขา
กิน
น้าเจียว ผักเลย
ดูครอบครัวจังได๋ผู้
ผักไอ้ดีเจียว หัวเป็นไงเลย อืม ฮะ ผักวะ ผักวะมันกัน เอาทุกอ่ะ
กินกับเพื่อนพี่น้องกินน้ำ
พ่อมาดู นะ
วัวมากินอะไรกันเลย
อยู่กับผัก ชีดามัน มาเอาเลย ดีสบาย
พาเอาไปเลย
เจ้าจะดีทำเป็นกันนะ
อ่ะพี่น้องกินข้าว
มาพูดมาพูด
สี่คนพี่น้องสี่คน
เอาแบบงานกันเดียว โอ้ยอะไรเหตุ
พักอยู่ลุมนี่
ขาดประเหตุ
โตมันหน่อยพี่น้อง
ไว้ตรง
ตรงลูก นกก็จะเป็นห้องดัง ห้องดังครับ
ยัง คุณนะ
พยายามตามหาตัวเอง
หมูเรือลอง
ของพ่อเขาก็ดี บางวันเสาร์ก็ยังแรงแต่
วันที่8เนี่ยตกไปดิ
ประมาณนั้นตัวใช่ไหม
แดดที่ตอบแดดมันเป็นหัวจะแตกจริง เบิดคอเขา
นี่จะได้กับบ่เคยตก
ที่ไหน
มันคือหยาดนะ
บ่ได้ใส่ไหม
อ๋อ
เออ
ตอนไหน
อยากเนาะ
เว้ยให้พวกเขาหน่อย โอ้ โอ้ ตอนนี้พอแล้ว ทำโอกาส
อืม
ใส่น้ำยาเลย มีแต่ติดแต่เป็นเตือนเลย
ใช่น้ำยาหรอ
ปันปันมาแล้วยาแต่มันแบบ นั่งอะไรจังไง เสียงอยู่อะไร
แล้วส่วนในอีกอยู่อะไร
ทำงานเลย
มันคือโบบก กินมันบกเนี่ยที่ ยังเต็มจานทอเก่าอยู่ ครับ ผมนี่เด็กมันต้องไปนอนเมื่อมันขุ่น มันเป็นหนังสือ
เออละเออละ
ใช้ได้หรือ จะเติมให้จักบวง
สอง
เปิด
มันจะห่วง
บวงของบัว
เรา
มันมาเป็นมันไปชวน
เออลองเนี่ยมึง ห่อเขาห่อเขามาเนี่ย
อืมอืม
เหมือนงานนิดเดียว
เนื้องัว
อืม
เดี๋ยวมีเนื้อ
ยังไงวะ
เนื้อง่วงอ่ะ เคี่ยวเดียวกันนะแบ่งมันแต่ว่าตัวนี้หัวใจกับหัวอีกน้อยหนึ่ง แบ่งน้ำหมูเนาะ ตายกันนะ
คิดมันถึงแซ่
7:10มีเวลาหลายอยู่
มันอยู่ที่เนี่ย
อืม
เราอยู่ที่พี่ สบายไหม
ติดมันนี่แซ่บ
เออเมื่อยังเขาไม่รู้ยังอยู่สิ
ไม่นะ
จะไปซื้ออีหยังอีกบ่โลตัส ถามมาไหม
วันที่9 18พฤศจิกา
ให้อ่านไปเดี๋ยวนี้กัน
เขาส่งวันตั้งใหม่ผมคือก็จะนัดแบบไหน
ไม่มีใบหนักถึง
ไม่นะ
ต้มปลาน้ำง่วงไหมเนาะ ปลาง่วงปลากล้วย ดูน้ำมากันนะ โอ้ตอนใหญ่เหรอ ไอ้นี่ตอนใหญ่ๆ เอ้านี่ใหญ่ก็ใหญ่นะกูเดือนกินเธอหนึ่ง
ต้องกินเดียว เป็นเหมือนกันอ่ะ
ฮะ ใหญ่ๆคำสุดท้ายพอแล้วพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์
นี่กันหน่อย
เต็มปากเลย
ต้องบัตรกันนะ
บ๊ายบายพี่น้อง
ได้ได้